ชวน นั่งนั่งลงไปเลย
มีประสบการณ์
บอกว่าให้ยืน
ท่านใดอาวุโสก็ขอเชิญนั่งเก้าอี้ครับ เก้าอี้พอไหม อ่าทีนี้ก็นั่งอ่า อ่าหนุ่มๆสาวๆท่านท่านใดยังเข่าดีนะ แต่ถ้านั่งลงเข่าก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บก็อย่าเพิ่งนั่งนะครับ นะอ่ะครับนั่งนั่งเอาเก้าอี้มาเสริมอีกครับเอาให้ เราให้เกียรติผู้อาวุโสนะครับเราให้เกียรติอ่าเข่าไม่ดีก็นั่งเก้าอี้ครับ อ่าขอเชิญทุกท่านเข้าไปทั้งหมดเลยนะครับอ่ะเราไปนั่งรวมกันเพื่อจะได้ ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกนะเนื่องในงานบำเพ็ญกุศล นะได้อีกหนึ่งหนึ่งตัวใช่ไหมครับอ่ะมา
บางท่านเพชรไม่มี
มาทำไมรูปโค้งๆมันแปลกๆนะ จริงๆเราจะโค้งไปอีกนิดหนึ่งฝั่งนู้นได้ไหมขอเก้าอี้ไปอีกอีกชุดหนึ่งฝั่งนี้เพราะว่าให้ ให้มัน balance อ่ะดูภาพจะได้สวยขอเพิ่มเก้าอี้มาฝั่งนี้นิดหนึ่งครับให้ให้มาฝั่งนี้ อ่าเพิ่มมาเออจะได้มีรูปของ อ่าพระพันปีหลวงด้วยนะครับเพราะว่าเราฝั่งนั้นเราจะหาเพิ่มเพิ่มมาอีกให้เต็มเลยครับ นะ ไม่บังไม่บังให้มันเป็น balance กันนิดหนึ่งครับ อ่าไม่ไม่บัง อ่า อ่ะนั่ง
โชค โชค โชคเอาเอาเอาเก้าอี้วางข้างขวาฝาเลย
เก้าอี้ไม่ใช่ไหมครับ
ข้างฝาเลย
วางข้างขวาเก้าอี้เนาะ เออ
บอกให้บังรูปเพิ่น
อ่ะ โอเคอ่ะ
เออ
โอเคอ่ะ
เลี้ยงไปเรื่อยๆเลี้ยงไปข้างฝานั่นนั่งไปนั่งตรงโน้น
อ่ะเรียงเรียงเรียงเราเรานั่งเรียงเรียงให้มัน ได้หรือเปล่า
นี่นี่ทำทำแบบเหมือนข้างข้างนี่
อ่า
อ้อมไปทางโน้น
เอาพนุนะให้ให้อยู่ให้ท่านอยู่ตรง ให้พระองค์ท่านรูปพระบรมฉายาลักษณ์นี่อยู่ตรงกลางใช่ไหม อ่ะ
ไม่มีใครมานั่งเลย
ไม่มีใครมานั่งเลยเหรอ
หัวเข่าดีทั้งนั้นเลย
วัดอยู่นะ
<laughs> ถ้างั้นก็เอาเก้าอี้นี้ออกจะได้ไม่ อ่ะจัดจัดให้มันเรียบร้อยก่อนครับใจเย็นให้ให้เป็นรูปที่แบบ ดูออกมาแล้วก็สวยงามครับ อ่ะเอาเก้าอี้เก้าอี้ให้งั้นเอาเก้าอี้ออก อ่าเพราะว่ามันจะได้ไม่ อ่าไม่ โอเค ได้ไหม โอเค
หนึ่งกล้องหลักนะครับหนึ่ง สองสาม อีกอีกนะครับอีกนะครับอย่าเพิ่งครับ ขออีกภาพครับ หนึ่งสองสามขอบคุณครับ
เอาเอาเอาไอโฟนสิบเจ็ดถ่ายด้วยนะ
หนึ่ง
ใครมีก็ถ่ายได้
สาม อีกนะครับอีกนะครับ หนึ่งสองสาม หนึ่งสอง โอเคครับ
มีโทรศัพท์
นะครับเดี๋ยวนะครับหนึ่งสองสาม เห็นนะครับเห็นนะครับ ถ่ายเยอะๆนะครับ หนึ่งสองสาม อีกนะครับอีกนะครับ ใคร หนึ่งสองสามครับ
โอเคไหมครับ น่าจะโอเคแล้วนะต่อไปเราจะได้ ร่วมกันถวายภัตตาหารเพลนะครับก็ ขอ